วัสดีครับ กับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ ประโยชน์ ส่วนที่ดีที่สุดของหมู มีโปรตีนสูงและไขมันต่ำ นะครับ เนื้อสันในหมู มันมีประโยชน์ นั่นโปรตีนสูงไขมันต่ำ เทียบเท่ากับอกไก่เลย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า ดีกว่าเนื้อหมูส่วนอื่น นะครับ เนื้อสันในหมูคือหนึ่งในชิ้นส่วนของหมูที่ได้รับการยอมรับจากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการในสหรัฐ ว่าให้คุณค่าทางอาหารสูงและดีต่อสุขภาพไม่แพ้เนื้อไก่ โดยเฉพาะคนที่กำลังควบคุมอาหารหรืออยากเพิ่มโปรตีนอย่างเหมาะสม นะครับ เนื้อสันในหมูดีที่สุด ในหมู ทุกส่วนจากรายงานของ ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจากสหรัฐหลายท่านต่าง พ้องเห็นพ้องกันว่า เนื้อสันในหมูเป็นส่วนที่ดีที่สุด เพราะมีปริมาณไขมันต่ำโปรตีนสูง และมีแร่ธาตุสำคัญหลายชนิด นะครับ เนื้อสันในหมูมีโปรตีนคุณภาพสูงเป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมแคลอรี่โดยไม่ ขาดโปรตีน นะครับ สารอาหารในเนื้อสันในหมูไม่เพียงแค่ โปรตีนเท่านั้น แต่ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สิบสอง และธาตุเหล็ก ชนิดดูดซึมง่าย หรือว่าฮีมไอออนอีกด้วย ซึ่งจำเป็นต่อการผลิต เม็ดเลือดแดงและบำรุงเส้นประสาท คุณค่าทางโภชนาการของเนื้อสันในหมู เนื้อสันในหมูปริมาณ แปดสิบห้ากรัมให้พลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลแคลอรี่ โปรตีน ยี่สิบสอง กรัม และไขมันเพียง สาม กรัมเท่านั้น วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น วิตามิน บี สิบสอง สนับสนุนการทำงานของเซลล์ประสาทและระบบเลือด ธาตุเหล็กฮีมมีส่วนช่วยในการลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกาย แม้ผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐ ยกให้เนื้อสันในหมูเป็นชิ้นส่วนที่ดีที่สุด แต่สำหรับประเทศไทยของเราเนื้อสันเนื้อส่วนนี้ถูกนำมาใช้ ในการปรุงอาหารมานานแล้ว อย่างไรก็ตามเนื่องจากเนื้อสันในหมูมีไขมันต่ำ จึงอาจจะแห้งง่ายจาก หากปรุงไม่ถูกวิธี จึงควรเลือกวิธีทำอาหารที่ ช่วยคงความนุ่มและ ชุ่มฉ่ำของเนื้อ ไว้ นะครับ อันหันมารับประทานเนื้อสันในหมูซะ ดีกว่าโปรตีนส่วนอื่นของ ของหมู นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ